เนี่ยแมวที่โดนตามใจมากก็จะท่าทางแบบเนี้ย โมเน่ มีน้ำตาล อันนี้ไง น้ำตาลนะพ่อโมเน่อะลูก นี่ โมเน่เป็นแมวที่แม่ตามใจมากค่อนข้างจะเสียเด็กหน่อยนิสัยจะไม่ค่อยดี ทุกวันนี้ อาหารแมวไม่กินกินแต่ไก่ต้มขยำชอบกินมาก ไม่มีคือไม่กินเลยอะ ต้องออกไปซื้อให้อะ แล้วเวลาไก่ต้มเนี่ย ถ้าเราต้มเองมันก็จะ ไม่ค่อย ขยำแล้วจะไม่ค่อยละเอียดได้แต่ฉีกๆ แต่ถ้าอยากขยำละเอียดต้องไก่เซเว่น ก็ต้องไปซื้อไก่เซเว่นให้กินทุกวันน่ะ วันละซอง เนี่ย ชมหน้าแมวเอาใจตัวเองเอาใจมากเสียเด็กหมอยังบอกเลยว่าโมเน่อะ พอแม่อยู่ก็จะดื้อมากตอนไปหาหมอแต่พอแม่ออกจากห้องหมอแล้วค่อนข้างจะกลัวหมอฟังหมอทุกอย่าง สงสัยจะจริงฉันคงจะเอาใจมันมากไปหน่อยอะ หมอบอกไม่ต้องตามใจไม่ตามใจได้เหรอไม่ตามใจมันก็ไม่กินข้าวไง ไม่รู้จะทำไงกับมันแล้วเนี่ย ฮะใช่ไหมนี่ เนี่ย ฮะ ดูค่ะ จะไปหาพ่อทำอะไรพ่อ เดี๋ยวเราก็ตบพ่อเรากระจายอ่ะหัวแน่ ฮะ